เอาเลยครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจนะครับวันนี้ครับเราอยู่ในเกมกราฟิกสวยๆเกมหนึ่งนะครับให้ทายว่าเกมอะไรนะครับนะอันนี้คือเกม Fortnite คุณผู้ชม Jesus มันมาไกลมากนะครับซึ่ง Fortnite สมัยก่อนนะครับที่เราเล่นนี่คือต้องเป็นเกมภาพเด็กๆใช่ไหมครับแล้วก็สร้างนู่นสร้างนี่ Battle Royale กันนะครับเรียกได้ว่าเป็นต้นฉบับ Free Fire เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า พับจี เนี่ยจะมาก่อน Fortnite ตาม พับจี มาแล้วก็ Free Fire ตาม Fortnite มาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเราไม่ได้รับตังค์มาแต่อย่างใดหรือว่าเป็นงานจ้างนะครับแค่อยากมาดูว่ากราฟิกในเกมยุคใหม่ๆเนี่ยที่มันจะอัพมามันสวยขนาดไหนคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ครับ Fortnite มันเปิดให้คนเข้าไปสร้างแผนที่ได้เองนะครับแล้วก็หารายได้จากแผนที่เหมือนกับ Roblox เป๊ะนะครับก๊อปคอนเซปต์ไอเดียของ Roblox มาเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับเราจะไปดูในเรื่องของกราฟิกกันนะครับว่าเฮ้ยมันสวยขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันจะมีด่านที่มันเตรียมเอาไว้ให้นะครับก็คือโชว์ของนั่นแหละนะครับอ่ะโอเคส่วนไอ้ด่านหุ่นยนต์นี้นะครับมันไม่มีนะครับ <laughs> มันเป็นเป็นด่านเอาไว้โชว์ในวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับไปวันนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกมบนโลกเรามันไปถึงไหนกันแล้วนะครับโดยเน้นย้ำว่าเกมมันฟรีนะที่มันขายของคือมันฟรีไงแน่ก็ในด่านแรกนะครับก็ชื่อว่า Desert Domination นะครับก็คือเราสามารถเลือกหน่วยได้นะครับว่าเราจะเป็นหน่วยไหนอะไรยังไงนะครับนี่แต่ว่าหลักๆเลยคือมันให้เรามาดูกราฟิกคุณผู้ชมเห็นไหมนะครับแทบไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือ Fortnite ยังไงฮะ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 อุ๊ยอุ๊ยปีนไม่ได้แดกนะครับตอนนี้คนจะน้อยนิดนึงนะครับเป็นเพราะว่าเอ่อในโซนซีของเรานะครับ Fortnite ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับแต่ว่าผมแค่จะเข้ามา present ให้ดูนะครับวันนี้คือ Fortnite ยุคใหม่เฮ้ยไม่ได้รับค่าจ้างแม้แต่บาทเดียวทำไมมันยิงแล้วมันไม่ลดวะอืมไอ้น้องอืมโอ้ยเฮ้ยอืออืมได้อยู่ครับได้อยู่อุ้ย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 ตาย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 รู้สึกว่าตรงนี้นะครับเอ่อจะมี sniper ให้เราเก็บนะครับก็คือตรงนี้นี่คุณผู้ชมผมจะเก็บมาใช้ซะหน่อยนะครับโบ <laughs> ไม่ตายโอ้ยิงในนัดเดียวใครมันวิ่งอยู่บน โดน snipe เปล่าโดน snipe เปล่าอืมไม่โดนอืมแตกแตกโอ้โหแล้วแบบมีแบบยิง missile ลงมาด้วยนะครับ ยิงยิงคนอื่น นะครับมัวแต่ยิงคนอื่น ใครใครมันยิง อืมโอ้เข้าหัว เต็มหัวโอ้ยมี missile มาทิ้งระเบิดด้วย แต่ว่ากดลั่นนิดเดียวนี่คือแบบโดดลงมาเลยนะ ปบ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 เฮ้ยหลบ อืม อืมอืม อืม โอ้ยเรานี่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย อืมมึงใช้ปืนมึงใช้ปืนผิดแล้วมึงใช้ปืนผิดแล้ว มาเอา sniper เลยสู้เราตรงนี้ อืม ขออีกตัวหนึ่งก่อนเกมจบขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง มาซ้ายอืม จากกระสุนครับ อือ เย้ มาดูอีกด่านหนึ่งดีกว่านะครับซึ่งทางเกมเนี่ยมันก็ present บอกว่าด่านเนี่ยคือด่านที่ตั้งใจทำมากๆนะครับ ชื่อว่าด่าน Forest Guardian นะครับหรือว่าผู้พิทักษ์ป่านั่นเองนะครับ ซึ่งด่านนี้ก็จะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงนะครับก็คือมันจะไปโชว์ธรรมชาติเราคุณผู้ชม เห็นไหม ฉากอย่างกับหนังจีนนะครับ คือถ้าผมไม่ถือไอ้ที่ตีเนี่ย นะครับแล้วก็มี interface แล้วก็ตัวละครจาก Fortnite นะครับ บอกเลยว่าเราแทบจะไม่รู้เลยว่านี่คือ Fortnite ยุคใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ครับก็เปลี่ยน Unreal Engine นะครับเป็นเอ่อแกนหลักของตัวเกมนะครับซึ่งกราฟิกเนี่ย เอ่อเช่นในไฟคุณผู้ชมเห็นไหมโคมไฟตอนกลางคืนนะครับก็จะมีพวกหิ่งห้อยมีพวกแมลงนะครับมาเล่นกับไฟนั่นเองนะครับ ซึ่งแสงและเงานะครับที่ใช้ Unreal Engine ห้า เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับคือแสงมันตกกระทบไปตรงนี้ไม่พอมันสามารถสะท้อนลงมาด้วยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม นะครับมันแสงมันสามารถสะท้อนได้จริงๆนะครับ นะนี่คือ Engine เกมยุคใหม่นะครับที่ ผู้พัฒนานะครับมันจะโชว์ให้เราดูนะครับประมาณว่า เกมของฉันเนี่ยใช้ Unreal Engine ห้า เลยนะ อ่าตอนนี้มีดาบด้วย Basic Sword นี่ อย่างกับเกม อาร์ พี จี นะครับ เฮ้ย Jesus โอ้โห มีมังกรด้วยนะครับ ก็คือสิ่งที่มันจะสื่อคือ มันบอกว่าเกมเราเนี่ยไม่ใช่แค่ Battle Royale อีกต่อไปนะครับคุณสามารถนำ Engine ในเกมเราเอาไปสร้างเกม อาร์ พี จี ก็ได้อะไรประมาณนี้ นะฮะ ได้ยินเสียงหมา หมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าห้องห้อง หมาเห่าหมาเห่าเออฟันอุ้ย อืมอุ้ยมีกระโดด มีกระโดดฟัน อืมมีกระโดดฟันเดี๋ยวนะตรงเมื่อกี้ยังไม่ได้สำรวจนะครับ ผู้ชมดูหิ่งห้อยฮะ โอ้โหแบบ เนี่ยคือมันจะโชว์โชว์ว่าแสงจากหิ่งห้อยสามารถทำให้เกิด แสงและเงาได้แบบสวยงามอะไรอะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยใส่มาให้เราดูนะฮะนะไม่ได้แบบบินเล่นโง่ๆนะครับคือแสงมันสามารถสะท้อนลงมาได้จริงๆ ประมาณนี้ครับ ซึ่งเราต้องลงมาตรงนี้ก่อนคุณผู้ชม ตรงนี้แนะ เฮ้ยมีหมูป่าด้วย พุมบ้า เมา อืมอุ้ย หมูพยศหมูพยศหมูพยศ เห็นแล้วอยากกินสเต็กหมูอะ เนี่ยสเต็กลุงหนวด เกี่ยวอะไรกัน ตรงนี้มีธนูคุณผู้ชม เฮ้ย อือหือ อือหืออ๋อธนูไฟ หิ่งห้อยสีชมพูก็จะแบบเปล่งแสงสีชมพูไล่ไปนะครับ แม่ สวยจริงนะครับ สวยจริงไม่จริงโจ โอเคเดี๋ยวผมพา เดินเล่นนะครับมันเป็นแมปไว้โชว์คุณผู้ชมนะครับในเรื่องมันจะไม่ค่อยมีนะครับ อารมณ์ประมาณว่าตรงนี้มีอะไรบ้างให้กับเราดูนั่นเอง ตรงนี้ลงไปได้ไหม โอ้โห ลงมาโอ้โหกบ กบอบอบ ถ้ำกบ ถ้ำกบ นี่คืออะไรครับอ๋อกบมัน มึงก็อืมคือให้เราให้เรามาฆ่ากบจับกบเลย นี่คือถ้าไม่บอกเนี่ยผมคิดว่า God of War เนี่ยที่มันสำคัญนะครับคือมันจะโชว์ไงว่าเกมกูฟรีแต่กูใช้ engine ที่แบบสวยขนาดนี้นะครับ คุณผู้ชมเข้าใจยัง ตัวนี้น่าจะต้องยิงอืม นะครับ วิ ของหมาอึส ฮึบ ปั๊ม ไม่บอกคิดว่าหนังจีนนะเนี่ย สวยสดงดงามจริงๆอย่างกับในหนังแฟนตาซีนะครับ แน่ เมื่อกี้เหมือนมันชี้ไปทางนู้นใช่ไหม ไม่บอกก็รู้นะครับ คือเราต้องมาเอาไข่มังกรตรงนี้นะครับ นี่ไอ้หิ่งห้อยนี่ก็ใส่ไปแล้วเกินนะครับไอ้โชว์เงา <laughs> โชว์แสง ชึบ มีบังคับเปลี่ยนเป็นดาบด้วย ว่าไงเจ้ามังกร ง่าข้าเกลียดเจ้า โอ้ยมีเสกหมาด้วย อืม นี่คือสิ่งที่เก่งที่สุดของมึงเลยใช่ไหมไอ้หมาเนี่ย ฮะ เปิดก่อนได้เปรียบอืม ฟันฟันมีชาร์จด้วยนะครับมีชาร์จ หมุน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  ชาร์จ หมุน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  ฟันฟันฟัน พวกหมานี่วิ่งไปทั่วเลยหมุนหมุนหมุน นะครับโอ้โห ธนูยิง บัม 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 มาไอหมา ฮึบ หมุนโชว์ หมด อ่า เป็นไง <laughs> ลูกน้องแกเนี่ยมันอ่อนแอ นะครับ ต้องมาเก็บเหรียญ โอเค ว้าว สวยจริงสวยจังนะครับสวยจริงไม่จริงโจจบแล้วครับเนื้อเรื่องก็คือ มันทำ map มาเพื่อโชว์ <laughs> เพื่อโชว์ครับ และอีกด่านหนึ่งนะครับ ที่มัน present นัก present หนานะครับก็คือด่านเนี้ยจะออกแนว เอ่อทำออกมาเป็นแนวแนว horror นะครับก็คือสมมุติว่าถ้าเอา engine ในเกมนี้ไปทำเกมผีเนี่ย มันจะได้ประมาณไหนนะครับแต่ว่าอันนี้คือไม่มีไม่มีผีนะคุณผู้ชมเป็นการเดินอย่างเดียวครับ น่า ทำเป็นเกมในเรื่องฉันอยู่ที่ไหน ต้องออกไปจากที่นี่นะครับ เราต้องไปไหนเนี่ย อืมอ๋อกุญแจนี่ครับ เรียบร้อย อืมมีใครอยู่ไหม ผีไม่มีจริงคุณผู้ชมนะครับผีไม่มีจริง ตกใจหมด แน่ แล้วคือถ้าเราเอามาทำเกมผีในนี้ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ เป็นมุมมอง first person นะครับ อ๋อ ต้องเปิดตรงนี้ อ๋อมีห้องลับอยู่ตรงนี้ครับ เอ บอกว่าทางจะถูกเปิดโดยใช้ไฟ นี่เหรอ Jesus ห้องน้ำ ห้องน้ำไม่เป็นเน็ต <laughs> ห้องน้ำโอ้ ทางเปิดแล้วครับ ลาก่อนทุกคน บาย เรียบร้อยแล้วครับ หนีได้ละ เอา แล้วไฟฉาย ใช้ไม่ได้แล้วเหรอ คุณผู้ชมอาจจะดูแค่ผิวเผินใช่ไหมครับว่าเฮ้ย ช่างหัวมันนะครับมันก็แค่เกมเกมหนึ่ง แต่จริงๆคือที่มันจะ present คือกราฟิกที่แบบมันเนียนคุณผู้ชมเห็นไหม มันเนียนมัน smooth มันโค้งมนนะครับ แสงมันดีมันตกกระทบดี blah blah นะครับนั่นคือสิ่งที่มันอยากจะ present นะครับ อันนี้ ซ่อม โอเค เรียบ เรียบร้อยครับ ต้องซ่อมอีกอันหนึ่ง เปิดได้ยัง โอเค น่าจะเปิดได้แล้วนะครับ Jesus ทำไมห้องนี้ฝนตก What ห้องฝนตก Security door โอเค คืออารมณ์ว่า ถ้าสมมติคุณเอา engine ของเราไปใช้ทำเกม puzzle แล้วก็จะออกมาเป็นแนวๆนี้ถูกไหม เราต้องไปห้องนี้ต่อนะครับไหนดูซิ ต้องยิงตัวนู้นเลยอ่ะอืม โอเคครับ สวยจังเลย แต่ก็ยังมีบั๊กๆอยู่บ้างนะครับ อารมณ์เหมือนเล่นเกมอย่างกับดูหนังอะไรประมาณนี้ ไป สวัสดีครับโอ้โหแสง ตรงนี้มีรูกาแล็กซี่อยู่ด้วยนะครับ แน่ เฮ้ย การแตกของมิติ มิติควอนตัม Doctor Strange สวยมากนะครับ คือดีมากๆสำหรับเกมฟรีๆนะครับ ที่เปิดให้ใครเข้ามาทำก็ได้นะครับ รวมถึง cutscene สวยๆแบบนี้นะครับ แน่จบยัง จบแล้วนะ โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้นะครับ ก็คือมันจะสื่อว่ามันจะอยากจะยกระดับอุตสาหกรรมเกมฟรีนะครับ ที่ทำให้คนเนี่ยได้สัมผัสกับกราฟิกสวยๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นเกมราคาแบบ สองถึงสามพัน บาทใช่ไหม แต่ว่าช่วงนี้แบบเกมกากๆมันออกมาเยอะมาก คุณผู้ชมน่าจะเห็นนะครับ เกมราคาแพงแต่ออกมาแบบคนด่ากันยับนะครับ คือมันจะยกระดับนั่นแหละว่าเกมฟรีของมันเนี่ย เอ่อทำออกมาได้มีมาตรฐานในประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ หน้าร้อนนะครับ ฝุ่นก็อย่าลืมล้างจมูกบ่อยๆ อย่าลืมกินน้ำกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ